สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวี ในช่อง YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของหมายอาญาอยู่นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหมายขังกันค่ะ หมายขังคืออะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันนะ หมายขังนะคะก็คือหนังสือที่ออกโดยศาลนะคะ สั่งให้ขังตัวผู้ต้องหาหรือผู้ที่ตกเป็นจำเลยแล้วนั่นเอง ความแตกต่างกันเหมือนเดิมคือผู้ต้องหาคือบุคคลซึ่งยังไม่ถูกส่งฟ้อง ส่วนบุคคลซึ่งถูกฟ้องแล้วเรียกว่าจำเลยนะคะนะซึ่งการออกหมายขังนั้นไว้ค่ะศาลจะมีคำสั่งให้ขังไว้ในระหว่างที่มีการสอบสวน ในระหว่างที่มีการไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาก็ได้นะคะนะทีนี้การจะออกหมายขังนะคะจะต้องพิจารณา ดังต่อไปนี้ค่ะ 1ค่ะต้องมีตัวนะคะต้องมีตัวผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยนั้นอยู่ก่อน เพราะการจะออกหมายขังนะคะจะต้องมีตัวหรือได้ตัวผู้ต้องหาหรือผู้ต้องขังหรือตัวของจำเลยนั้นมาแล้วค่ะ ขัง อยู่จนกว่าจะพิจารณาเสร็จหรืออะไรก็ว่ากันไป โดยปกติหมายขังจะใช้อยู่ได้จนตลอดจนกว่าจะถูกเพิกถอนนะคะ ซึ่งในการขังตรงนี้ค่ะนะคะในการขังตรงนี้นะคะจะไม่ใช้กับบุคคลที่อายุนะคะไม่ถึง18ปี เป็นหญิงตั้งครรภ์หรือเพิ่งคลอดบุตรไม่เกิน3เดือน หรือบุคคลซึ่งเจ็บป่วยทุพพลภาพชนิดที่ถ้าขังแล้วนะคะอาจจะได้รับอันตรายแก่ร่างกายก็ได้นะ ทีนี้ในการขังค่ะอย่างที่บอกค่ะมีบุคคลซึ่งเราจะไม่ออกหมายขังได้ใช่ไหมซึ่งทำยังไงดีล่ะถ้าเราเกรงว่าคนเหล่านั้นจะหลบหนีหรือมันจำเป็นต้องออกหมายขังทำยังไงคะ ตัดขั้นตอนของการที่คนเหล่านั้นจะประกันตัวนะถ้าเขาประกันตัวนะคะก็โชคดีไปแต่ถ้าเขาไม่มีเงินประกันตัวแล้วจะต้องขังทำยังไงคะถ้าเป็นบุคคลซึ่งอายุไม่เกิน18ปีนะคะหรือเป็นบุคคลซึ่งเป็นหญิงตั้งครรภ์หรือคลอดบุตรไม่เกิน3เดือนหรือป่วยนะคะถึงขั้นว่าถ้าขังอาจจะตายได้เนี่ยทำยังไงดีศาลอาจใช้ดุลพินิจค่ะนะให้บุคคลนั้นไปอยู่ในความดูแลของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เช่น ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์อาจจะให้อยู่ในสถานแรกรับหญิงประมาณเนี้ยนะคือตั้งบุคคลซึ่งดูแลนะคะขึ้นมานะคะจำกัดพื้นที่คนเหล่านี้ก็ได้นะคะ นั่นคือทางทฤษฎีนะทางปฏิบัติศาลไม่ค่อยสั่งนะคะลักษณะนี้นะคะทีนี้ค่ะในส่วนของการขังอย่างที่บอกค่ะ ถ้าศาลจะไม่ออกหมายขังสำหรับบุคคลที่ได้กล่าวไปนั้นถ้าอยู่ในระหว่างสอบสวนนะคะถ้าอยู่ในระหว่างสอบสวนนะคะใช้มาตรการนี้ได้ไม่เกิน6เดือนแต่ถ้าคดีอยู่ในระหว่างไต่สวนมูลฟ้องหรือในระหว่างพิจารณานะคะคำสั่งนั้นให้ใช้ได้อยู่จนกว่าจะเสร็จการพิจารณาหรือภายหลังจากที่ศาลมีคำสั่งอย่างอื่นนะคะให้บุคคลนั้นค่ะเปลี่ยนแปลงพฤติการคือถูกจำคุกแทน นะคะ นั่นคือความหมายของหมายขังค่ะนะถ้าใครโดนหมายขังนะคะนะเราจะเจอหมายขังพวกนี้ในลักษณะไหนเช่นฝากขังไงฝากขังฝากขังเราจะอาจจะได้ยินบ่อยในกรณีที่ถูกตำรวจจับและเอาไปฝากขัง ยกตัวอย่างเช่น การถูกจับกุมเสร็จแล้วนะคะจะต้องเอาตัวไปส่งฟ้องให้ทันภายใน48ชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้าเขารับสารภาพแต่มันไม่ทันทำยังไงดีต้องขังไว้ ก่อนแล้วทำยังไง ขังไว้ที่สถานีตำรวจเกิน48ชั่วโมงไม่ได้ต้องเอาไปขังที่ไหนไปฝากขังที่ศาลค่ะนะมันก็จะมีหมายฝอหมายฝากขังนั่นเองนะซึ่งรายละเอียดตรงนี้ค่ะนะเดี๋ยวจะมาอธิบายเป็นคลิปถัดๆไปหลังจากนี้ก็แล้วกันนะคะนะ สำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องหมายขัง ชาวบ้านทั่วไปจะรู้จักแค่หมายจับกับหมายค้นนะวันนี้เราได้ความรู้เรื่องหมายขังไปแล้วนะจ๊ะนะอย่าลืมนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์จ้า สำหรับใครที่มีปัญหาข้อกฎหมายนะคะอย่าลืมค่ะโทรหาทนายพราวรวีคนนี้จ้ากดเบอร์โทรศัพท์จ้า0924505998 0924505998นะคะให้คำปรึกษานะคะ15นาทีแรกเป็นการกุศลนะคะได้แต่หลังจากนั้นค่ะคิดเงินค่ะ นะไม่มีอะไรฟรีบนโลกใบนี้นะคะของดีไม่ฟรีนะจ๊ะนะหรือสนใจจะมาปรึกษาที่สำนักงานก็ได้นะคะนะหรือจะปรึกษาผ่านระบบ Zoom นะคะก็ได้ค่ะนะหรือระบบเป็น LINE ก็ได้เป็นลักษณะ video conference นะคะ นะ อย่าลืมค่ะนะถ้าอยากติดตามข้อกฎหมายกด subscribe นะคะในช่อง YouTube ทนายพราวรวีหรือในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ